กำลังมองหา TOYOTA FORTUNER 2.4 Legender ขับ 4 ต้องที่กอริลล่าคาร์เลยครับ มีรถพร้อมส่งมอบให้เลยนะครับ คันนี้เป็นรถปี 2021 จุดเด่นของคันนี้ก็คือไฟหน้าเป็นแบบ Daytime Running Light แบบ Light Guiding นะครับ ดีไซน์ใหม่ที่มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ LED แบบ Sequential มีเซ็นเซอร์กะระยะที่กันชนหน้าถึง 2 จุด มาพร้อมกล้องมองรอบคัน 360 องศา และหลังคาเป็น Black Roof สีดำ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าปรับได้ถึง 8 ทิศทางกันเลยทีเดียว ทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ ปุ่มกดเป็น Start Stop Engine มาตรวัดนะครับ เป็นแบบเฉพาะตัวของ Legender เลย หน้าจอแสดงผลเป็นแบบ TFT นะครับ แสดงข้อมูลการขับขี่ขนาด 4.2 นิ้ว และหน้าจอทัชสกรีนขนาด 9 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android CarPlay เครื่องปรับอากาศแบบอิสระซ้ายขวา มีปุ่มเปิดปิดการทำงานของแอร์ตอนหลัง มาพร้อมกับปุ่มปรับเปลี่ยนขับขี่ 2 ล้อและ 4 ล้อแบบ Part Time มีแท่นชาร์จไฟโทรศัพท์แบบไร้สาย และช่องวางแก้วถึง 2 ใบ คอนโซลตรงกลางเป็นลายไม้สีดำสวยหรูหราดูดีมากๆเลย มีปุ่ม Eco Mode และ Power Mode ให้เลือกด้วย มาดูกันที่ด้านท้ายบ้างนะครับ คันนี้มีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ถึง 5 จุด พร้อมเซ็นเซอร์เบรกเปิดปิดฝาท้าย ประตูท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า และที่สำคัญคันการันตี0ถึงปี 2026 หรือ 150,000 กิโล ราคาป้ายแดงคันนี้อยู่ที่ 1,688,000 บาท แต่ที่กอริลล่าคาร์ขายเพียง 1,379,000 บาท ประหยัดกว่าป้ายแดงถึง 300,000 บาทเลยทีเดียว และไม่ต้องรอรถนานเลยนะครับ มีพร้อมส่งมอบทันที และทุกคันมีการตรวจสอบคุณภาพรถถึง 344 จุดจาก Full Inspection Thailand เพื่อให้คุณลูกค้ามั่นใจว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือกอไม้หากลูกค้าสนใจคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วเจอกันครับ